ค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงคลินิกนักขายนะครับ สัปดาห์ที่แล้วเราพูดถึงเรื่องของการขายให้หน่วยงานของรัฐ เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่สามารถทำให้เราเพิ่มยอดขายได้นะครับ ในสัปดาห์นี้เราจะพูดถึงเรื่องของดัชนีชี้วัดที่หลายคนเองรู้จักกันดีในนามของ Balance Scorecard นะครับ เรามาดูกันนะครับว่า ดัชนีการวัดความสำเร็จของธุรกิจนะครับในอดีตเองเรามองในเรื่องของยอดขาย หลายคนเองมองว่ายอดขายปีที่แล้วเป็นอย่างไรเพิ่มขึ้นหรือลดลงนะครับ หรือบางคนเองมุ่งประเด็นในเรื่องของผลกำไร ว่าปีที่แล้วที่ผ่านมานั้นเองผลกำไรเราเพิ่มขึ้นอย่างน่าพึงพอใจหรือไม่ ทั้งสองอย่างเองนะครับเป็นการวัดค่าทางการเงิน หรือที่เราเรียกกันว่าเป็น financial indicator ก็คือเรานำผลประกอบการที่เป็นตัวเงินนั้นมาวัดนะครับเป็นการวัดผลในอดีตนะครับแล้วก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ เพราะว่าเราจะรู้ผลได้ก็ต่อเมื่อปลายปีแล้วที่นะครับเรา มาดูกันนะครับว่าแนวความคิดใหม่ๆนะครับเพราะฉะนั้นเองตามความคิดของนอร์ตันเคปแรนนะครับที่เขาบอกว่าเรามองทางด้านของ financial อย่างเดียวไม่ได้ละ เราต้องมามองในเรื่องของลูกค้า เราต้องมามองในเรื่องของ internal process ก็คือกระบวนการภายในองค์กรของเรา มีการปรับกระบวนยุทธเพิ่มมากขึ้นหรือไม่ หรือเรามาเรียนรู้กันในเรื่องของ learning and growth นะครับว่าพนักงานเราเองจะมีการพัฒนาเป็นอย่างไร โดยที่จะต้องทำงานให้สอดคล้องกับ vision หรือกลยุทธ์ วันนี้เองผมได้รับเกียรติจากบุคคลหนึ่งนะครับ มีหนังสือออกมามากมายเกี่ยวกับ Balance Scorecard นะครับดรดนัยเทียรพุฒกรรมการผู้จัดการบริษัท ดี เอ็น ที Consultant จำกัดขณะนี้อยู่ในสายกับเราแล้วครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับดรสุรชัยแล้วก็สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับ อาจารย์ครับผมมีคำถามว่า Balance Scorecard จริง ๆ แล้วมันมีความหมายมันเป็นอย่างไรบ้างครับ
ถ้า อธิบายให้ง่ายเนี่ยนะครับผมคิดว่า
ครับ
Balance Scorecard เนี่ยเราสามารถมองได้ สองลักษณะด้วยกัน
ครับ
ความหมายแรกเนี่ยเป็นระบบวัดผลกลยุทธ์ก็หมายความว่าเรามีกลยุทธ์อยู่ของธุรกิจไม่ว่าจะกลยุทธ์ฝ่ายขายฝ่ายตลาดฝ่ายบุคคล
ครับ
เราก็เอา Balance Scorecard เนี่ยเข้าไปวัดผลกลยุทธ์ตรงนั้น
ครับ
ความหมายที่สองเนี่ยเป็นเครื่องมือในการแปลสิ่งที่เราเรียกว่าวิสัยทัศน์หรือ vision เนี่ยนะครับ
ครับ
กับภารกิจเนี่ยไปสู่กลยุทธ์เพราะฉะนั้น Balance Scorecard ถ้าสรุปง่ายๆก็มีสองนัยยะ
ครับ
คือระบบวัดผลกลยุทธ์กับเครื่องมือในการแปลวิสัยทัศน์และภารกิจไปสู่กลยุทธ์ครับ
ครับ แล้วมีประโยชน์อย่างไรครับกับในงานขายครับ
ผมว่าจริงๆแล้ว <coughs> เราสามารถมองได้ประโยชน์ต่องานขายเนี่ยได้สองภาพ
ครับ
ภาพที่หนึ่งก็คือว่าถ้าเราเป็นองค์กรทางด้านการขายอาจจะเป็น
ครับ
ศูนย์จัดจำหน่ายศูนย์การขายฝ่ายการตลาดฝ่ายขายทั้งหมดเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
เราก็สามารถเอา Balance Scorecard มาแปลสิ่งที่เป็น ภารกิจหรือหน้าที่ของหน่วยงานทางการขายเนี่ยไปสู่กลยุทธ์ในสี่ด้านของ
ครับ
Balance Scorecard ทางด้าน การ <coughs> การเงิน
ครับ
ลูกค้ากระบวนการภายในแล้วก็การเรียนรู้แล้วก็นวัตกรรม
ครับ
อีกส่วนหนึ่งเนี่ย <coughs> ลงมาที่บุคคลก็หมายความว่าในแง่ของเซลล์แต่ละคนหรือ
ครับ
sales person เนี่ย
ครับ
จะวางแผนการขายจะมีเป้าการขายวิธี <coughs> การขายหรือแผนงานการขาย
ครับ
แล้วก็มี เค พี ไอ เข้าไปวัดในงานทั้งหมดตรงนี้
ครับ ครับ
ตั้งแต่แผนจนถึงเป้าและวิธีการขายครับผม
ครับ หลักที่สำคัญของ Balance Scorecard นะครับ ถ้าเราจะนำมาใช้ในงานขายนะครับ มีหลักอย่างไรบ้างครับ
ผมคิดว่า หลักของ Balance Scorecard เนี่ยสามารถประยุกต์ได้ทุกๆฟังก์ชันไม่ว่าจะเป็นขายบุคคลบัญชีจัดซื้ออะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับ
ครับ ครับ ครับ
หัวใจหลักๆเนี่ย
ครับ
ถ้ามองในเชิงของตัวศัพท์ของคำว่า Balance กับ Scorecard เนี่ย
ครับ
เพราะฉะนั้นหัวใจมันจะอยู่ที่คำสองคำนี้ก็คือคำว่า Balance เนี่ยแปลว่าสมดุล
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าท่านผู้ฟังเนี่ยเห็นว่าคำว่าสมดุลเนี่ยถ้าเรามองในฝ่ายขายก็จะมีสองส่วน
ครับ
ก็คือกลยุทธ์ของการขาย
ครับ
กับกลยุทธ์ที่ support การขายอย่างเช่น sales admin
ครับ
หรือพวก แผน โปรโมชั่นต่างๆที่เขาไป support ในงานขายเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะมองว่า
ครับ
มันมีกลยุทธ์สองสองอันอันหนึ่งที่ฝ่ายขายไปเจอลูกค้าไปเจอผู้จัดจำหน่ายทั้งหลายแหละไปเจอยี่ปัวซาปัวอันนี้พวกนี้อีกซีกหนึ่งก็คืองาน support ฝ่ายขาย
ครับ
นะครับ
ครับ ถ้าหลายคน
ส่วนที่ครับผม
ครับถ้าหลายคนเองตั้งใจนะครับ มองเอ่อ
ครับ
เรื่องของ Balance Scorecard มีความสำคัญกับในธุรกิจ กระบวนการที่สำคัญนะครับ ว่าเขาจะควรจะเริ่มต้นอย่างไรบ้างครับ
ในการเริ่มต้น Balance Scorecard เนี่ยผมคิดว่าแรกสุดเนี่ยเราคงต้องมี อย่างใดอย่างหนึ่งในสิ่งต่อไปนี้ถ้าถ้ามองในเชิงองค์กรทางการขายเนี่ยหรือการตลาดเนี่ย
ครับ ครับ
ก็คงต้องมีพวกวิสัยทัศน์ภารกิจพวกนี้
ครับ
เพื่อใช้ Balance Scorecard เนี่ยแปลไปสู่กลยุทธ์และสร้าง เค พี ไอ เข้าไปวัด
ครับ
แต่ถ้าเผื่อ <coughs> เป็นระดับบุคคลหรือเป็นระดับแผนก
ครับ
ทางด้านการขายเนี่ยเราก็อาจจะต้องมี ผมเรียกว่าคล้ายๆเป้าหมาย
ครับ
หรือตัว Key Result Area หรืออาจจะเป็นตัวปัจจัยแห่งความสำเร็จ
ครับ
หรือเป็นความสามารถของหน่วยงานตรงนี้เราก็เอา BSC เข้าไปช่วย วัดผลสำเร็จ
ครับ
BSC นี่ก็คือ Balance Scorecard
ครับ แล้ว Balance Scorecard จะมีผลต่อการทำงานของพนักงานหรือไม่ครับ
ผมคิดว่าจากประสบการณ์ที่ผมช่วยธุรกิจหรือองค์กรที่เป็นการขายเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Dutch Mill นะครับบริษัทจัดจำหน่ายขายตรงของเครือไทยวาโก้ก็คือชุดชั้นในเวียนนา
ครับ
นะครับไปช่วยแอมเวย์เนี่ย
ครับ ครับ
เราก็พบว่าเวลาเราทำตัวนี้เนี่ยมันทำให้งาน frontline หรืองานขายเนี่ยมีทิศทางที่ชัดเจนขึ้น
ครับ
แล้วเขาก็รู้ว่าต่อวันเนี่ยเขาเขาควรจะทำงานสักแค่ไหนเขาควรจะหาเยี่ยมลูกค้าเดิมเพิ่มลูกค้าใหม่
ครับ
แล้วก็เขาควรจะคุมค่าใช้จ่ายของเขายังไงแล้วผลสำเร็จของเขาเนี่ยตัว
ครับ
เค พี ไอ มันจะบอกความสำเร็จทั้งหมดเลย
ครับ ครับ เสียดายเวลาวันนี้น้อยไปนิดหนึ่งนะครับ ได้ข้อคิดดีๆจากดร.ดนัยมากเลยนะครับ
ครับผม
ท้ายที่สุดนี้มีอะไรฝากถึงท่านผู้ชมไหมครับ
ผมคิดว่า <coughs> เรื่อง BSC เนี่ยมันมีพัฒนาการในเมืองไทยมาสักสิบปีแล้วล่ะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อใครที่คิดอยากจะทำตอนนี้หรือหรือเริ่มอยากจะทำเนี่ยผมคิดว่าอันที่หนึ่งขอให้ทำอย่างเข้าใจคือศึกษาแล้วก็
ครับ ครับ
ดูตัวอย่างให้ชัดเจนก่อนอย่าทำตามแฟชั่นเพราะการทำตามแฟชั่นเนี่ยก็จะเกิดปัญหาหลายๆองค์กรซึ่งทำไปแล้วเอ๊ะไม่แน่ใจว่า
ครับ
BSC ทำถูกต้องไหม เค พี ไอ ถูกต้องไหมนะครับ
ครับครับ
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าตรงนี้สำคัญมากที่สุด
ครับ ครับ ขอขอบคุณดรดนัยเทียรพุฒนะครับที่ให้ข้อคิดดีๆนะครับ ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับเพื่อนๆนักขายครับเรามาดูการสร้างดัชนีชี้วัดนะครับ หลายคนเองงงนะครับว่าเราควรจะสร้างดัชนีชี้วัดณจุดใดบ้างนะครับ เรามามองกระบวนการของการทำงานมี Input นะครับผ่านกระบวนการแล้วก็ได้ผลลัพธ์ออกมา Input ที่เราใส่เข้าไปบางคนเองเป็นเรื่องของคนเรื่องของระบบเรื่องของ Information หรือบางคนเองนำ หก เอ็ม มานะครับใส่เข้าไปผ่าน Activity ผ่านกระบวนการต่างๆ ได้ Output Outcome ออกมาในทุกๆจุดของการทำงานนะครับไม่ว่าจะเป็น Input ก็ต้องมีการวัดครับในกระบวนการก็ต้องมีการวัดเช่นกันนะครับแล้วก็ในส่วนของ Output ก็ต้องมีการวัด Performance เหมือนกันทุกจุดนะครับเราต้องวัดนะครับเรามาดูกันนะครับข้อคิดประจำวันสำหรับวันนี้นะครับเขาบอกการทำงานที่ไร้ซึ่งการวัดผลนะครับก็ไม่แตกต่างอะไรกับการขับรถที่ไร้พวงมาลัยนั่นหมายถึงว่าแม้กระทั่งว่าเราทำงานไปนะครับผลประกอบการออกมาจะดีอย่างไรก็แล้วแต่แต่ถ้าเราไม่มีการวัดผลนะครับนั่นน่ะหมายถึงว่าเราไม่มีทิศทางในการทำงานที่ชัดเจนนั่นเป็นข้อคิดประจำวันสำหรับวันนี้นะครับสัปดาห์หน้าเรามีข้อคิดดีๆอย่างนี้เช่นกันขณะนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจและกลับมาชมช่วงต่อไปของเส้นทางนักขายสักครู่เดียวครับ